โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ จะมาแลกเปลี่ยนกันอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ EP เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ละ แต่ว่าภารกิจเรานะครับที่ตามหาจากการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ได้ไปครบละ โอเค ก็คือผมจบหลักสูตรการแลกเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมได้ทั้ง การ์ดบวก8ไม่ใช่การ์ดบวก8ได้นักเตะบวก8แล้วก็เงิน 5,303 5,000 ล้านอะเอาง่ายๆ เงิน 5,000 ล้านนะครับผมแล้วก็ นักเตะบวก8คือแบบที่ดีที่สุดของการแลกเปลี่ยนแล้วนะ ตามหาตั้งนานครับผมไอ้5,000 ล้าน ตอนนั้นมาแบบไวอยู่นะ แต่บวก8นี่หามาแบบหลายเดือนครับผมก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบ จนได้อะสำเร็จจนได้นะครับใน ID นี้ ID นี้เลยครับผม ID หลักผมนี่แหละไม่เคยแบบแลก ID อื่นนะ ก็คือแลก ID หลักตัวเองนะครับได้ทั้ง 5,000 แล้วก็บวก8สำเร็จไปละแต่วันนี้จะมาแลกต่อแล้วกันชิวๆไป ถือว่าเป็นการลงทุนอีกชนิดหนึ่งครับผมวันนี้ผมก็ลงทุนไปประมาณ 2,300 ล้านได้นะตอนแรกผมมีเงินอยู่ประมาณ 10,900 อ่ะ แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่ 8,700 ครับผมก็ประมาณ 2,200 อ่ะแต่ผมตีไป 2,300 เลย อะไรผมตอนแรกมีอยู่เยอะแล้วนะแต่ก็ผมไปซื้อเพิ่มมาอีกนิดครับผมกลัวมันไม่พอ เผื่อมันตีแตกหลายรอบครับผมโอเคมา งั้นเรามาตีกันเลยไอตัวพวกนี้ผมซื้อมาตัวละ400 ล้านนะครับผม5ตัวก็ 2,000 โอเคแพงอยู่นะทำเป็นเล่นไป โอเคเดี๋ยวมาตีกันก่อนครับผมแต่มัน ใช้ข้อดีก็คือตีแค่บวก4มันก็แลกได้ละ แต่ถ้ามันตียากอ่ะก็เดี๋ยวรู้กัน โอเคครับผม มาดูเรทวันนี้เป็นไง ก็คือการลงทุนอีกชนิดหนึ่งครับผมการแลกเปลี่ยนเนี่ยผมบอกเลย บางที 5,000 ล้านออกมาอีกรอบนี้ก็คือคุ้มเลยนะ <laughs> มันคุ้มอยู่แล้วแหละถ้า 5,000 ล้านมา แต่มันไม่ได้มาง่ายๆผมบอกตรง โอเคอันนี้ตีง่ายอยู่ มาเรทไม่ได้เยอะอะไรนะ อันนี้ผมเพิ่งไปซื้อเมื่อกี้เลยตัวไหลแลกเปลี่ยนเนี่ยผมขี้เกียจรอจริง ถ้า มันจะมีเรทสวยกว่านี้ด้วยนะแต่แบบมันต้องไปรอขายรอนักเตะรอคนมาขายอะ แต่ผมไม่อยากรอไงผมซื้อแม่งมาเลยซื้อตัวที่มีในตลาดตอนนั้นเลยอะ โอเคมาครับผมตีบวกกันก่อน มายูเซเรทเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ผมตีมันก่อนครับผมโอ้ใช้อะไร100เลยนะ เรท 1,300 ครับผมยูเซ แล้วก็ตัวมิลเนอร์เมื่อกี้เรท 1,400 โอ้ตียากว่ะเจอกันโอเคมาครับผมได้มาแล้ว2ตัวเดี๋ยวเราไปแลกแบบ SVIP ก่อนนะครับไม่ใช่ SVIP แลกแบบ VIP อ่ะ มาผมนี่ราชาแห่งการแลกเปลี่ยนตัวจริงนะครับตามหามาจนได้ เรียกภาษาแบบง่ายๆก็คือจบหลักสูตรไปแล้วการแลกเปลี่ยนแต่นี้มาแลกเอากำไร มา 2,300 ผมครับผมจะมาดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าในวันนี้ โอเครอบแรกก็เปิดหัวไปให้แพงๆเลย ใส่ไปครับผมตัวแพงๆ เท่าไหร่ โอเค1935ครับผมรอบแรกเปิดหัวไปด้วย1935แบบแรก SVIP นะครับไอหนวดตัวนี้ ไป โอเค ไม่ใช่ SVP VIP ธรรมดา โอเคครับผมมา 1935 5,000 ล้านมาอีกรอบไป ช่วงนี้ต้องการเงิน โอเคครับผม ทรงดี มีแบบ MC กับปีอัพมานี่คือแบบการันตีไม่ขาดทุนนะครับผม รอบนี้ยังไงเราก็มีกำไร มาตัวแรกเป็นอารอนแรมซี่ครับผม นักเตะเก่าอาร์เซนอล ตัวนี้ไม่รู้ใครครับผม ลูก้าบวก7ขายไม่น่าออกกองหน้า หรือขายออกก็ไม่รู้ ขอไปปีอัพก่อนละกัน ปีอัพครับผมเอาบริตัน เอาไบรตันหรือเปล่า เอาไบรตันครับผมนักเตะอังกฤษ 107เลยนะ ขายได้ชัวร์ MC มา MC เป็นดาวเกรชครับผม ก็107เหมือนกัน แต่บวก5ตัวนี้มันน่าจะขายง่ายกว่า ก็จัดไปเลยครับดาวเกรช มา เคนนี่ดาวเกรชครับผม กองหน้าลิเวอร์พูล เอามาขายไว้ก่อนครับผม 107ขาดตลาดด้วย ช่วงนี้นักเตะแพงขึ้นนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นักเตะราคาขึ้นแทบทุกตัวครับผม โอเค นี่ทีมผมใกล้ครบละ ขาดตัวเดียวแล้วเนี่ย เบิร์กแคมป์ ถ้าเบิร์กแคมป์มานี่จิก ทุยภาษาเรียนผ่านจิก ทุย กูจะพูดจิ๊กซอว์ทำไมพูด <laughs> จิ๊กซอว์ทุย อะไรวะ จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของทีมผม แล้วทำไมผมพูดคำว่าจิ๊กซอว์เร็วๆไม่ได้วะ จิ๊กซอว์ชิ้น ทุย อะไรวะ ไม่พูดละ ก็ตามนั้นแหละ นักเตะคนสุดท้ายอะที่ผมตามหา แต่ผมจะพูดคำว่าจิ๊ก ไม่พูดละ ไอ้สัตว์ทำไมกูพูดไม่ได้วะ มา ต่อครับผม VIP รอบที่2ครับผม รอบแรกก็ถือว่าคุ้มไป รอบที่2 อย่าพูดว่าคุ้มดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีไทย ตอนเราแรกครบครับผมมา อันนี้ 1756 ครับผม รอบ2 รอบแรกเปิดหัวมาถือว่าได้ดีอยู่ ไป โอเค รอบนี้1 เรท 1,700 ครับผม ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ 1,700 ถือว่าเป็นเรทที่สูงอยู่ มา ปีอัพ เอ้ย ไม่ใช่ปีอัพดิ ไอ BOE มา2ครับผม เดี๋ยวไป BOE ก่อนแล้วกัน โอ้โห วอลเกอร์ตัวบัคครับผม อีกตัว ทิปเปียครับผม พี่น้องกัน บัคเหมือนกันครับผม อังกฤษเหมือนกัน ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ โอ้โห เตโอครับผม ตัวนี้เอาไปขายได้อยู่ กองหลังแบบ กองหลังไอ้นี่ไง เออ โอเค ไป กองหลังเอซีมิลานครับผม ตัวนี้ตัวทีเด็ดเลย ของจริงอ่ะ ตัวทีเด็ดเลยนะ แต่ในเกมมันก็ทีเด็ดเหมือนกัน นี่ไง เตโอ มีคนซื้อด้วย เอาไปดิครับ ผมไม่รอรีอยู่แล้ว ขายเลย ผมมาคนจริงครับผม โอเคมา เดี๋ยวเรามาแลกมาตีกันต่อครับผม มาตีกันแบบ ต้องเอาไปแลกแบบอันธรรมดาอันกลางอ่ะ แบบพรีเมียมครับผม อีก3รอบ นี่2รอบมาขายออกทั้ง2ตัวเลยนะครับ นักเตะ โอเค ไอเตโอนี่ถ้าตั้งไว้ประมาณ1,000 ล้านก็ขายออกนะเมื่อกี้ แต่ผมคนใจดีไง ผมไม่ชอบคนใจ โอ้ อะไรเนี่ย ตียากจัง เดี๋ยวขออีกที ถ้ามันยังตียาก เดี๋ยวข้ามไป ไอยูเซครับผม ตัวแทนมัลดินี่ รอบนู้นเบลนิดี้ ทุย รอบนู้นเมาดินี่ครับผมตีเป็น10กว่ารอบไม่ติดครับผมขึ้นบวก4นะ ไม่ได้พูดเล่นครับผมถ้าขึ้นบวก10กูจะไม่ว่าเลย บวก4ตี10กว่ารอบครับผม เกมเขาดี โอเค เดี๋ยวมาดูอับปรีนี่ครับผมตัวแทนหรือเปล่า มันเฮี้ยจนผมไม่กล้าตีมันผมไม่กล้าซื้ออีกเลยมาดีนี่ แม่งเลทสวยนะแต่แบบตีบวกโคตรยาก เหมือนกันไอ้สัตว์ไป มา กูว่าไม่ใช่ละ คือใช้แค่บวก4ครับผมแต่ผมตีขึ้นบวก3ไม่ติดว่ะ แปลกๆละ อะไรวะเนี่ย คือผมตีขึ้นบวก3ไม่ได้เลยนะ บวก4กูจะไปตีติดได้ยังไงครับผมบวก3ผมยังตีขึ้นไม่ได้เลย คือบวก3มัน แตก5รอบติดๆแล้วอ่ะ โหอย่างเวอร์ ไม่ได้เห็นภาพนี่คือว่าเวอร์โอเครอบนี้มันติดละ เมื่อกี้ผมไปออกเข้าใหม่มาหน้านู้น โห ใครเห็นก็ว่าเวอร์ครับผมบวก3แม่งตีไม่ขึ้น โอ้โหไป โอเคมาก่อน1ตัวครับผม แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรทำไมมันตียากผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ เกมมันเป็นอะไรไปแล้ววะ ไอ้เหี้ยตัวโคตรกากเลยนะตัว stat อย่างต่ำครับผมตีไปแลกเปลี่ยนเนี่ย มึงคิดว่ากูตีโด้อ้วนไอคอนบวก10อยู่ด้วยไงวะ มันตลกเกินไปละ โอ้โหอย่างเซ็งนี่อ่ะดูดิ บวก3ยังตีขึ้นไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยแล้วมัน จะให้กูขึ้นบวก4ยังไงล่ะครับ โอ้โหอะไรจะหมดเอ้าไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวมารอดูครับผมมัน เหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ มาขอดูอีกที โอ้โห ขึ้นบวก3ไม่ได้โอเครอบนี้บวก3ได้ครับผมแต่มาดูบวก4แม่งแตกเหมือนเดิมกูว่า แม่งตีโคตรยากเลยเอาจริงๆไม่ได้พูดเล่นเลยนะ ตามสเต็ปมัน พ้องตาย โอเคครับผมกว่าจะติดไอ้เหี้ยเอ้ย พ่อมันตายไปแล้วครับผมยูเซ โอ้โคตรเหี้ยเลย โอเคเนี่ยจากจะกำไรครับผมจะขาดทุนเอาโอเคไม่เป็นไรผมไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มก็ได้นะเพราะว่ามันขาดแค่ตัวหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวหาการ์ดเปิดสักใบดิ การ์ดผมก็เปิดหมดแล้วหรือเปล่าโอเค เหมือนฟ้ามีตาครับผมส่งการ์ดหนึ่งใบมาให้ผม อย่างกับนัดกันมานะครับแต่ไม่ได้นัดกัน โอเค ขอแค่อีกหนึ่งตัวเนี่ยจะได้มาแลก กันนี้ครับผมเห็นปะ30ตัว3รอบพอดีมา เน้นๆครับผมกว่ามันจะติดไอ้เหี้ยนี่ตีโคตรยาก เลทไม่ได้สวยอะไรเลยนะ กูไปตีเมาดินี่ยังดีกว่ามันอีกไอ้สัส พอๆกันเลยอะโอเคมาครับผม รอบที่3เป็นรอบแรกของพรีเมียมนะครับ ก็1546จัดไป มาดูครับผมตียากๆแบบนี้ ก็ต้องมีอะไรดีบ้างแหละมั้ง โอเคมา มี PMC แบบนี้ผมก็สบายใจ ไปอยู่หนึ่งขั้นครับผม BOE ต่อบักมา เลวานไม่บักนะ แถมเงินด้วยครับผม100 ล้าน อาแจก ทาดิส บาซ่าจอร์ดิอัลบ้า MC ปีเก้ครับผมเอาเงินหรือว่าเอาเลวานหรือว่าปีเก้ดีวะ ถ้าปีเก้ไปขายได้นะ แต่เลวานมาได้เงินมาด้วยไง ปีเก้ดีกว่า เรา ถ้าอันนี้บวกกันมันได้เท่าไหร่ 500 ประมาณ 600 ปีเก้ดีกว่า น่าจะขายง่ายกว่าครับผม กับเลวาน โอเค เดี๋ยวไปรอดูเผื่อผมคิดผิดก็ได้นะ ใครจะไปรู้ โอเค ปีเก้ 600 กว่าล้านครับผม ถ้าเลวาน เท่าไหร่เดี๋ยวขอดู เลวานปีนี้ อาจจะคิดผิดก็ได้ไง ปีนี้ครับผม 400 ป่ะ 440 ล้านได้เงินมาอีกนิดนึง ก็พอๆกันแหละ โอเค มา แต่ยังไม่ได้บั๊กเลยนะ ไม่ได้บั๊กแบบตัวขายไม่ได้เลยนะ ยังมีตัวขายได้มาอยู่เสมอครับผม โอเค มารอบที่2 รอบที่4 รอบที่4ของวันครับผม 1506 ไป เกิน 1,500 ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ มาดู โอเค ขอดีๆหน่อย โห เงินก็ได้นะ เรียวเบติสกับโซเซดันเนี่ย แต่แม่งไม่ค่อยจะออกหรอก แต่อาจจะมา ใครจะไปรู้ โอเค เบนาโด แล้วก็ตัวนี้อีกแล้ว ไอตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ริกกิวอะไรสักอย่าง โซเซดันเงินมา โอ้ ดาบิดซิลบาครับผม โอ้โห บั๊กหมดรอบนี้ ชิบหายแล้วบอกตรง เอาไงดีวะ เดี๋ยวผมดูสถานการณ์ก่อนว่าเอาไงดี เบนาโดนี่น่าจะไปตีแบบได้อยู่ โอเค เบนาโดครับผม เอาไปตีเพิ่มอีกรอบหนึ่ง งั้นหรือว่าแลกรวมไปเลย 1,900 ไปเลยมา ไม่อยากตีเพิ่มละ ไป งั้นแลกรวมไปเลยครับผมรอบนี้ 1944 มา เอามาเพิ่มมูลค่าละกัน ถือว่าดีกว่าไปตีเพิ่มนะครับ ต้องไปซื้ออะไรเสียตังค์อีก เอานาเซอร์ก็มาวะ <laughs> โรนัลโดปะเนี่ย มันยังไม่อัปเดตหรือเปล่า โรนัลโด เอาไปก่อนครับผม ดาวิดอาราบา เมสซี่ก็มา LS ตัวอะไร โมริดบวก6ก็มี เอานาเซอร์ตัวอะไร เอเดอร์สัน ทาริสกาครับผม โอเค เลือกไม่ยากครับผมแบบนี้ ลูก้าโมริดดีครับ โอเค ถือว่าบั๊กไปรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังได้ตัวทดแทนมานิดนึง ลูก้าโมริดตัวขายได้นะครับ โอเค เราได้มาทั้งหมดเท่านี้เลย นี่ครับผม 4 ตัว แลกไป 5 รอบนะครับ ขาดทุนไปรอบหนึ่งนี่หว่า ได้ตัวบั๊กนั้นมา โอเค แต่ผมลงทุนไปประมาณ 2,300 มาอย่างที่บอกไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะ คืออะไรพอดีเป๊ะๆเลยครับ อย่างการนัดกันมา เหลืออยู่ตัวหนึ่งครับผมเอาไป ให้มันไป เฮ้ย ตัวนี้ตัวลด FP เอาไปเหอะ ไอ้เหี้ย <laughs> 900,000 โอเค ให้เด็กมันไปครับผม เดี๋ยวผมมาคิดดูว่าได้เท่าไหร่ โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปคิดมาแล้วครับผม ราคาที่จะได้นะ ก็คือถ้าขายออกหมดนะครับ ผมก็ได้ประมาณ 2,000 2,200 ล้านนะครับ ก็ผมลงทุนไป 2,300 คือขาดทุนไป 100 ขาดทุนไปเกือบ100 ล้านอ่ะ ประมาณ100 กว่าล้านนะขาดทุนไปนะครับผม ถือว่ารอบนี้คือ ขาดทุนแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แล้วถ้ามันผมไม่เสียไม่ไปเสียรอบบั๊กตรงนั้นน่าจะกำไรครับผม ผมก็ลืมคิดไป โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ถือว่า ไม่ได้ขาดทุนอะไรเยอะไง ประมาณ100 ถึง 200 ล้านนะตีไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผม ไม่ขาดทุนเยอะก็ดี ขนาดนี้ตัวไม่บั๊กนะ มันมาบั๊กรอบนั้นแหละ บั๊กรอบไปดาบิดซิลบาอะไรนั่นแหละ โอ้โห แบร์นาโดอ่ะ จบเลยครับผม ที่จริงกำไรจากตัวนั้นแหละ แต่มันก็อาจจะไม่กำไรก็ได้นะ เพราะว่าผมต้องไปซื้ออะไรมาตีบวกอีก ถ้ามันตียากอีก มันก็ขาดทุนเข้าเนื้อไปเยอะอีก โอเค ถือว่าแบบกำขี้ดีกว่ากำตดครับผม ยอมขาดทุนนิดนึง โอเค ประมาณนี้ละกัน เจอกัน คลิปหน้าเหมือนเดิมครับผม โอเค ถ้ามันไม่ตียากอะผมบอกเลย น่าจะมัน นี่แม่งตีกันแบบ ยากเกิน โอเค ไปละ